เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพ เจ้าอธิการณภัทรพลวรธรรมโม เจ้าคณะตำบลเขตสอง เจ้าอาวาสวัดโนนพระทราย ในวันนี้อาตมาภาพจะขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างวิหาร พจน์ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นที่ยังไม่แล้วเสร็จนี้ ก็ขอบอกบุญไปถึงญาติโยมทุกท่านในการจัดสร้างในคราวครั้งนี้ด้วย และยังขาดจตุปัจจัย ในการสร้างวิหารในคราวครั้งนี้ และด้วยทางวัด มี การจัดทำวัตถุมงคลเป็นเหรียญพระแม่ธรณี รุ่น หนุนดวงโภคทรัพย์ ให้แก่ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ เพื่อจะได้นำรายได้ทั้งหมด มาสร้างวิหารที่ยังไม่แล้วเสร็จ งบประมาณในการจัดสร้างวิหาร เป็นจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาท นะครับ ก็ขอเจริญพรบอกบุญทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ผู้มีจิตเมตตาอนุเคราะห์บวรพระพุทธศาสนาในคราวครั้งนี้